วันที่สี่เมหญิงสาวที่ชอบเรื่องลี้ลับบาสหนุ่มนักถ่ายภาพสายผจญภัยนุ้ย เพื่อนที่ไม่เชื่อเรื่องผีโอม ผู้เงียบขรึมที่ดูเหมือนรู้บางอย่างมากกว่าคนอื่นทั้งสี่คน เป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยวันหนึ่งเมเสนอให้ไปเที่ยวบ้านร้างหลังหนึ่งที่เพิ่งมีข่าวว่าคนที่เข้าไปมักหายไปทีละคน แค่ลือกันไปเองหน้านุ้ยหัวเราะก่อนจะยื่นกล้องคืนให้บาส เรามาถ่าย vlog ผีหลอกกันเถอะ คืนนั้นทั้งสี่คนเข้าไปในบ้านร้างหลังนั้น มันเงียบผิดปกติประตูเปิดรอไว้เหมือนรู้ว่าจะมีคนมา เสียงนาฬิกาหยุดเดินทั้งที่ไม่มีใครแตะต้อง โอมพูดเพียงสั้นๆว่าอย่าแยกกันนะแล้วก็เดินนำเข้าไป ภายในบ้านมีห้องโถงใหญ่หนึ่งห้อง ตรงกลางมีโต๊ะวางกรอบรูป แต่ในรูปว่างเปล่าไม่มีใคร ใครเอามาวางเล่นเนี่ย เมถามพลางเดินเข้าไปใกล้พอแสงจากไฟฉายของบ้านส่องใส่ รูปภาพบนกรอบค่อยๆปรากฏขึ้นทีละคนเป็นรูปเมเอง นุ้ยหัวเราะเฮ้ยตลกแล้ว แต่ยังไม่ทันขาดคำ ภาพในกรอบรูปเปลี่ยนเป็นนุ้ยแล้วก็เป็นบ้าตามด้วยโอม เมกรีดร้องพวกเราจะตายที่นี่เหรอ โอมตอบเบาๆเรา เคยตายไปแล้วไฟในบ้านดับวูบทุกอย่างกลายเป็นความมืดสนิท สี่วันต่อมา ผู้คนในหมู่บ้านจัดงานศพขึ้นอย่างเงียบๆทั้งสี่คนเดินผ่านหน้าศาลาวัดหวังจะดูว่าใครตายพวกเขาชะโงกหน้าดูรูปหน้าศพ แล้วก็แข็งค้างเป็นรูปของทั้งสี่คน เรียงอยู่หน้าโลงถ้าชอบมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์แก่ติดตาด้วยนะครับ